หัดอ่านหนังสือแล้วก็วิเคราะห์ เห็นไหมผู้นำยังต้องมีส่วนที่ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ vision วิสัยทัศน์คือ vision ครั้งแรกที่ป้าวุ้นทำงานเขาฝังหัวเลยว่าการทำงานที่นี่ต้องมี vision วิสัยทัศน์เราเขาจะชี้มาเลยว่าวิสัยทัศน์หรือ vision ของบริษัทอยู่ตรงไหน ทุกคนต้องวิ่งไปทางเดียวกัน เมืองไทยไม่รู้จัก vision คนก็ทำงานหลงทาง จะเป็นมืออาชีพจะเป็นอะไรยังไงไม่รู้เรื่อง ความเป็นผู้นำต้องวางองค์กรให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้นำต้องมีอำนาจและอิทธิพล ทั้งโดยตรงและทางอ้อม เพื่อนำกลุ่มของบุคคลและกับพนักงานนะให้ประกอบกิจการได้สำเร็จถึงบอกไง ว่าคนเราต้องมีความรู้หลายด้านนะคะ การที่จะเป็นภาวะผู้นำก็ต้องคิดก่อนนี่สุดยอดผู้นำแห่งยุค ใครอยากร่ำอยากรวย อยากเป็นผู้นำหนังสือเล่มนี้เอามานำเสนอในราคาที่ไม่แรงไม่แพงมาก ปักตะกร้าวางพิกัดไว้แล้ว คลิก